อย่างตัวเนี้ยปั๊มน้ำตัวเนี้ยมันกินกระแสไฟน้อยเนี่ยอย่างตัวเนี้ยมันกินอยู่แค่3แอมป์ ตัวเนี้ยกินอยู่แค่3แอมป์ ผิดจากไอ้ปั๊มน้ำตัวเก่าที่เราเอาขึ้นน่ะปั๊มแฟรงกิน1แรงครึ่งน่ะกิน13แอมป์ ถึง14แอมป์
ต่างกัน 10 แอมป์
เท่ากับว่าเราเปิดปั๊มน้ำแบบเนี้ยพร้อมกัน4ตัวเท่ากับเปิดเสียค่าไฟเท่ากับเปิดปั๊มน้ำตัวเดียว
แต่น้ำไหลได้มากกว่าอีก
ตัวนั้น ไหลได้น้ำเยอะกว่าเสียค่าไฟน้อยกว่าดีกว่าทุกอย่างถ้าเป็นระบบของโซลาร์เซลล์ไหลแรงกว่าของไฟฟ้าแน่นอน1แรงก็ไหลแรงกว่า แรงครึ่งของไฟฟ้า ครับไหลแรงกว่าน้ำได้เยอะกว่าเพราะว่ามันทำสเปค มาดีกว่า
สวัสดีทุกคนครับวันนี้มาอยู่ที่โรงเรียนราชพัฒนาครับ โรงเรียนราชพัฒนาตำบลพระแก้วอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับทีมงานอำนาจโซลาร์เซลล์ครับได้มา ติดตั้งปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับให้กับโรงเรียนราชพัฒนา ตอนนี้กำลัง test ปั๊มอยู่เป็นไงช่างสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มาเจออำนาจโซลาร์เซลล์
ครับผม
แต่ ไม่ได้มาตามเขาเรียกว่าตามค่าจ้างแต่วันนี้มาบริจาคเนาะ
ครับมาบริจาคครับผม
บริจาคให้กับทางโรงเรียน
ครับผม
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับนี่
ก็กำลัง test ปั๊มอยู่ครับก็ถือว่า เสร็จแล้วครับผมต้องมา test ปั๊มก่อน
test ก่อนว่าใช้ได้
ได้ดีขนาดไหน
ดีขนาดไหนอ่ะตอนนี้อันนี้ปั๊มกี่วัตต์ครับ
อันนี้ปั๊ม750 ACDC ครับผม
750 วัตต์
ครับ ACDC ของครับของ
AC/DC ของโจไดเนาะ ใช้ได้ทั้งไฟบ้านแล้วก็
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ในกรณีที่เป็นกลางคืนโรงเรียนก็สามารถที่จะสับเปิดได้
เปิดได้ครับผมตอนนี้เราเปิดจากไฟฟ้าอยู่
อันนี้เป็นไฟฟ้าอยู่ใช่ไหมครับ
เราลองจากไฟฟ้าอยู่
test ก่อนใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นประมาณนี้ครับ เด็กๆแล้วก็คุณคณะคุณครูท่านผู้อำนวยการก็นี่ครับ นี่ท่านผู้อำนวยการอาคมเป็นไงครับได้รับบริจาคจากทีมช่างอำนาจเราเป็นไงฮะ
ครับ ครับก็ โอ้ขอบพระคุณมากครับ <laughs> ทั้งผู้ประสานแล้วก็ทางช่างอำนาจนะครับ ที่บริจาคให้โรงเรียนนะครับ เยี่ยมครับดีมากเลยใช้ที่ว่าใช้ประโยชน์ได้ดีมากเลย
อย่างน้อยๆก็น่าจะลดค่าไฟได้ในระดับหนึ่งเนาะ
ครับผมครับ
และที่สำคัญที่สุดคือเด็กๆเนี่ยครับพาเด็กมาเรียนรู้ด้วยในขณะที่ช่างต่อก็พาเด็กมาดู
สวัสดีลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณครูแล้วก็เด็กๆทุกคนนะครับวันนี้ก็ตื่นเต้นกับการที่ได้เห็นการทำงานของ
ชาติ
ช่างนี่ครับตามที่เห็นครับ
ชาติ
นี่ครับตอนนี้กำลังประกอบกำลังติดตั้งเด็กก็มายืนดูกันครับถือว่าเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะครับ ก็มาติดตั้งให้แล้วก็มาสอนด้วยนะครับอย่างน้อยมันก็จะเป็นความรู้ที่เรียกว่าอาจจะไม่ได้ทำแต่ก็ได้เห็นนะครับนี่ครับ ตอนนี้ทีมช่างก็กำลังจัดการให้อยู่นะครับส่วนแผงนี่อยู่ด้านบนนะครับเอาติดไว้ด้านบนเลย โอเคนะครับวันนี้มาดูหน้างานนะครับของทีมช่างอำนาจโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้มาบริจาคให้กับทางโรงเรียนเนื่องจากว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเกี่ยวกับเกษตรแล้วก็จะใช้น้ำในโรงเรียนค่อนข้างเยอะครับค่าไฟนี่มันค่อนข้างสูง
เสียบแผงยังถามตรงนั้นถามเสียบแผงยัง
ก็เลยนะครับ มาจัดให้นะครับเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายให้กับทางโรงเรียนผู้อำนวยการกับเด็กๆก็ดีใจกันนะครับวันนี้ พามาดูอีกสิ่งหนึ่งครับที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อสังคมครับโดยทีมงานของอำนาจโซล่าเซลล์ครับผม นี่คือเบื้องหลังของทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์นะครับที่ได้ มาทำอาหารให้เด็กๆทานเป็นอาหารกลางวันนะครับนอกจาก การที่จะมาบริจาคชุดปั๊มโซล่าเซลล์แล้วนี่ครับทีมงาน คือมาทำเองเลยนะครับ เคยถามท่านอยู่ว่าจ้าง พ่อครัวหรือแม่ครัวแถวนี้ไหมท่านบอกว่าอยากจะมาทำเอง วันนี้ก็เลยมานี่ครับอาหารต้องบอกว่าคุณภาพเลยครับก๋วยเตี๋ยว นี่ครับก๋วยเตี๋ยว ดูนะครับ มีเส้นมีนี่ครับมีไก่มีเส้นมาม่าแล้วแต่เด็กจะเลือกทานเลยนะครับ ส่วนทางด้านนี้นี่ อร่อยไหม นี่ครับ <laughs> เด็กก็จะอิ่มท้องคุณครูก็มีความสุขแล้วก็ทีมงานก็จะมีความสุขที่ได้มาทำในสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นสิ่งที่ มันเป็นความสุขของเด็กๆนะครับแล้วก็ผู้บริจาคก็จะมีความสุขด้วยผู้อำนวยการก็ยิ้มตลอดทั้งวันนะครับวันนี้สวัสดีผู้อำนวยการครับ
ครับที่โรงอาหารนะครับวันนี้ อำนาจโซล่าเซลล์ได้มาเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนักเรียนนะครับวันนี้ก๋วยเตี๋ยวเมนูหลากหลายครับเส้นหมี่เส้นมาม่าแล้วก็เส้นเล็กครับเลือกตามใจชอบนะครับไม่อิ่มเติมได้นะครับขอบคุณช่างอำนาจมากนะครับ
ครับผม โอ้สุดยอดนะครับเดี๋ยวท่านผม
เห็นกำลังของเด็กนักเรียนตั้งแต่อนุบาลถึงมัธยมต้นเลยครับคือม.3 นะครับวันนี้ทุกคนได้รับอิ่มนะครับทุกคนนะครับวันนี้
เนี่ยเด็ก อิ่มทั้งครูและนักเรียนเลยเนาะ
ดูด้วยครับ
<laughs> นี่ครับตอนนี้คือเป็นช่วงที่เด็กๆรับประทานอาหารเที่ยงครับเด็กก็จะเดินมาที่โรงอาหาร
พักกลางวันพอดีเนาะ
พักกลางวันพอดี นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเชิญท่านผู้อำนวยการด้านนู้นนะครับเดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศที่เด็กๆเขาทานกัน นี่ครับทางทีมงานตอนนี้ก็ แล้วแต่เด็กเขาจะเลือกนะครับว่าเลือกแบบไหนอย่างไรเด็กชอบอะไรนะครับ ครับ คุณครูก็จะเป็นคนที่เสิร์ฟเพิ่มนะคุณครูครับสวัสดีครับเนี่ยครับ มีความสุขทั้งคุณครูและนักเรียนครับแล้วก็ผู้ที่จะมาแบ่งปันความสุขให้ครับวันนี้ นี่ครับโอ้ด้านนี้เพิ่งมาครับส่วนทางด้านนี้ก็กำลังทานอาหารกันอยู่อันนี้รุ่นพี่ในการที่จะดูแลรุ่นน้องครับ เต็มเลยนะครับวันนี้ มาดูสิ่งดีๆครับที่ทางอำนาจโซลาร์เซลล์ครับได้มาวันนี้ นี่ครับ นี่ครับ ทางนี้ครับ อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับอร่อยไหมอร่อยเนาะเอาอีกได้นะลูกทั้งหมดไปเอาอีกนะเอาอีกเนาะ โอ้ขอโทษขอโทษ นี่ทางนี้ครับ
เราเคยใช้ตะเกียบด้วย
<laughs> ทางด้านนี้
อร่อยไหมคะอร่อยไหม
มีทั้งมาม่ามีทั้งก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วแต่ว่าเด็กจะชอบแบบไหนอย่างไร นี่ครับ เด็กเขามีความสุขนะครับมีรอยยิ้มด้วย
ครับ
นี่ทางนี้ก็เป็นผู้ชายนี่ครับ ก็ใครที่ไม่อิ่มก็ไปรับเพิ่มได้เนาะ เขามาจัดชุดใหญ่อยู่แล้ววันนี้ <laughs> นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับ มีรอยยิ้มทั้งท่านผู้อำนวยการคณะคุณครูแล้วก็เด็กๆครับวันนี้ผมก็มีความสุขไปด้วยครับที่อย่างน้อยๆก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ เป็นสะพานบุญนะครับในการที่จะนำสิ่งดีๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้นกับโรงเรียนที่นี่ นะครับ